อย่างที่คุณปัทมาพรบอกนะคะว่าเมื่อวานนี้คนไทยหลายคนรู้สึกใจชื้นขึ้นมาเหมือนกับว่าเริ่มมองเห็นแสงสว่างอยู่ปลายอุโมงค์แล้วว่าต่อไปมีการเจรจาแล้วเชื่อว่าทิศทางต่อไปก็จะเป็นทิศทางที่ดีตลาดหุ้นเมื่อวานนี้ก็ถือว่าขานรับไปในทิศทางที่ดีเหมือนกันเรียกว่าปิดบวกนะคะทุกอย่างเลยแล้วก็ถือว่ามีแนวโน้มที่ดีมากยิ่งขึ้นแต่ว่าหนึ่งข้อเสนอที่มีคนเสนอมาบอกว่าอยากให้ผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยแหละค่ะซึ่งจะรู้ว่าท่านเป็นคนตรงไปตรงมาหลายคนก็บอกว่าให้ท่านมาเป็นคนกลางในการพูดคุยครั้งนี้ได้หรือเปล่าประธานที่ปรึกษาศรสก็บอกว่าไม่เห็นด้วยกับแนวคิดนี้ค่ะเพราะว่ามองว่าเรื่องของการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในตอนนี้เนี่ยคนไทยไม่มีความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันดังนั้นการเลือกบุคคลที่มาเป็นคนกลางเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องยากเลยทีเดียวอย่างไรก็ตามนะคะก็มองว่าควรให้องค์การสหประชาชาติเนี่ยเข้ามาเป็นตัวกลางในการพูดคุยระหว่างความขัดแย้งของประเทศไทยนั่นเองค่ะโดยเป็นการแสดงความคิดเห็นนะคะจากคุณสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศในฐานะที่เป็นประธานที่ปรึกษาศูนย์รักษาความสงบหรือศรสค่ะที่ไม่เห็นด้วยกับข้อเสนอให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกเป็นคนกลางในการเจรจาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเนื่องจากในสังคมไทยเห็นว่าตอนนี้ยังขาดความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันนายสุรพงษ์ยังเห็นว่าคนกลางที่จะมาประสานให้เกิดการเจรจาได้ควรเป็นนายบันคีมูลเลขาธิการสหประชาชาติหรือ
นะ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยู เอ็น เพราะไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียแต่ทั้งหมดขึ้นอยู่กับนายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปสว่าจะเปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายร่วมหาทางออกของประเทศหรือไม่
ผมก็ได้ติดต่อกับท่านบันคีมูลเพราะว่าท่านก็ออกแถลงการฉบับวันที่ ยี่สิบสาม ซึ่งแสดงความเป็นห่วงในเหตุการณ์ประเทศไทยและก็ท่านก็จะได้เสนอว่าท่านพร้อมที่จะให้การสนับสนุนให้ความช่วยเหลือหากประเทศไทยต้องการผมก็ดูจากแถลงการเนี่ยนะครับก็เลยยกหูโทรศัพท์ไปคุยกับท่านก็หารือกับท่านว่าถ้าท่านจะให้ความรู้กับเราเนี่ยได้หรือไม่เพราะท่านมีประสบการณ์มีทีมงานที่เคยไป ทำ ความปรองดองในหลายๆประเทศนะครับเพื่อให้ประเทศนั้นกลับคืนสู่สภาวะปกติ
นายสุรพงษ์ยังเรียกร้องให้นายสุเทพแสดงความจริงใจนะคะด้วยการให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบกาดของกลุ่มกปปสว่าปราศจากอาวุธจริงหรือไม่หากนายสุเทพอ้างว่ากลุ่มคนไม่ทราบฝ่ายดำเนินการก่อกวนพื้นที่ชุมนุมเพราะว่าเขามั่นใจว่ากาดกปปสต้องมีอาวุธอย่างแน่นอนสำหรับนายบันคีมูลถือเป็นเลขาธิการสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น จากเอเชียคนที่สองค่ะและเป็นชาวเกาหลีใต้คนแรกที่ทำหน้าที่เลขาธิการ ยู เอ็น คนที่แปดถือว่าเป็นบุคคลที่มีบทบาทในการปฏิรูปครั้งสำคัญกับการรักษาสันติภาพและปฏิบัติการจัดวางกำลังของสหประชาชาติในทางการทูตและได้เอาใจใส่เป็นอย่างมากนะคะต่อความขัดแย้งในดาฟู โดยนายบันคีมูนได้ชักชวนให้นาประธานาธิบดีซูดานยินยอมให้กองกำลังรักษาสันติภาพเข้าไปสู่ซูดานได้นั่นเองค่ะ
ตอนนี้ถ้าฟังจากประธานที่ปรึกษาศรสท่านก็มองว่าเลขาธิการของ UN น่าจะเหมาะที่จะเป็นคนกลางในการหาทางออกให้กับประเทศไทย
ค่ะ
แต่ถ้าคุณปวีณากับคุณผู้ชมนะคะจำกันได้ก่อนหน้านี้ผู้บัญชาการทหารบกก็เคยให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนก็บอกว่าอยากให้การแก้ไขปัญหาภายในประเทศนั้นเป็นเรื่องของคนไทยภายในประเทศที่จะช่วยการแก้ไขปัญหา
ใช่ค่ะ